มาต่อกันที่การทดลองที่ 3 กันเลยครับ โดยการทดลองที่3เนี่ยจะเป็นการต่อวงจรแบบขนาน อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย มัลติมิเตอร์ R ขนาด 1K โอห์ม เบรดบอร์ด ถ่านไฟฉายและก็รางถ่านครับ โดยวงจรขนานเราจะจำเป็น I แบ่ง V เท่า คือความต่างศักย์รวมของวงจรจะมีค่าเท่ากันกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 ส่วนกระแสจะแยกไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหา R รวมกันก่อนนะครับ สูตรการหา R รวมของวงจรขนานเนี่ยก็จะมีอยู่ว่า 1 ส่วนด้วย R รวม จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย R1 บวกด้วย 1 ส่วนด้วย R2 บวก 1 ส่วน R3 ครับ ทีนี้ R1 ของเราก็มีค่าเป็น 1K ใช่ไหมครับ ก็เป็น 1 ส่วนด้วย 1K บวกด้วย 1 ส่วนด้วย R2 R2 ก็เป็น 1K เหมือนกัน บวกด้วย 1 ส่วนด้วย R3 R3 เราก็เป็น 1K เหมือนกัน ทีนี้การบวกเศษส่วนกัน ถ้าเกิดตัวส่วนข้างล่างเนี่ยมันเหมือนกัน ตัวเศษข้างบนเนี่ยก็สามารถบวกกันได้เลยใช่ไหมครับ1บวก1บวก1ก็กลายเป็น 3 3 หารด้วย 1K ก็คงไว้เหมือนเดิม แต่ทีนี้ในสูตรของเราเนี่ยมันเป็น 1 ส่วนใน R รวมใช่ไหมครับ เราเขียนไว้ว่าเป็น 1 ส่วนใน R รวมอย่างนี้อยู่ ทีนี้เราก็ต้องหาค่า R รวมของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะตีกลับขึ้นมาเป็น R รวมก็เลยเท่ากับ 1 ส่วนด้วย 3 คูณด้วย K ของเราก็คือ 10 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ ทีนี้ 1 ส่วน 3 เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ 0.3333 ต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะเขียนว่าเป็น 0.333 คูณ 10 ยกกำลัง 3 10 ยกกำลัง 3 นี้ก็เท่ากับ 1,000 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 0.3333 ไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อคูณ 1,000 ก็จะได้เป็น 333.33 โอห์มนั่นเอง ทีนี้เราก็ได้ค่า R รวมของเราเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้มาดูกันที่หน้าต่อไปเลยครับผม วงจรของเรามันเป็นวงจรขนานใช่ไหมครับ ทีเราก็จำว่า วงจรขนานเนี่ยเป็น I แบ่ง V เท่า เราก็โน้ตไว้ว่าเป็น I แบ่ง V เท่า ถ้าเป็นวงจรอนุกรมก็เป็น I เท่า V แบ่ง ถ้าเป็นวงจรขนานก็จะเป็น I แบ่ง V เท่า ก็คือกระแสจะแยกไหลกัน ส่วนความต่างศักย์ของ R1 R2 R3 เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ ทีนี้ในตารางเนี่ยเขาให้หาค่าโวลเทจเราก็สามารถเขียนได้เลยว่า V ที่ตกคร่อม R1 R2 R3 เนี่ยมีค่าเท่ากัน ซึ่งก็คือ 3 โวลต์ 3 โวลต์นั่นเองครับผม จากแหล่งจ่ายของเรา 3 โวลต์ ตรงนี้ก็เป็น 3 โวลต์เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคำนวณค่ากระแสกันนะครับ ทีนี้สูตรคำนวณกระแสเนี่ย จาก V เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ I ก็เลยเท่ากับ V ส่วน R นั่นเองครับผม ซึ่งคือสูตรตรงนี้ ก็คือ V ณ จุดนั้นก็คือ 3 หารด้วย R ณ จุดนั้นก็คือ 1K R1 ของเราเป็น 1K ใช่ไหมครับ R2 ก็เป็น 1K เหมือนกัน R3 ก็เป็น 1K เหมือนกัน ทีนี้ 3 หารด้วย 1K K มันคือ 10 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ 1 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 แต่นี้พอตีกลับขึ้นมาด้านบนก็จะกลายเป็น 3 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 3 หรือเท่ากับ 3 มิลลิแอมป์นั่นเอง เพราะฉะนั้น I ที่ไหลผ่าน R1 ก็จะเป็น 3 มิลลิแอมป์ I ที่ผ่าน R2 ล่ะครับ ก็จะเป็น V ณ จุดนั้นก็คือ 3 โวลต์ หารด้วย R ณ จุดนั้นก็คือ R2 ก็คือ 1K ก็จะได้เป็น 3 มิลลิแอมป์เหมือนกัน I ที่ไหลผ่าน R3 ก็เช่นกันครับผม จากสูตร V เท่า V I เท่า V ส่วน R V ณ จุดนั้นก็เป็น 3 โวลต์ หารด้วย R ณ จุดนั้นก็คือ 1K ก็มีค่าเป็น 3 มิลลิแอมป์เท่ากันครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองต่อวงจรกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อตัวต้านทาน 1K โอห์มให้เป็นวงจรขนานกันก่อนนะครับ โดยในการทดลองนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวต้านทาน 1K โอห์มจำนวน 3 ตัว ทีนี้การต่อแบบขนานเนี่ย ในเบสบอร์ดเนี่ยแถวแนวตั้ง จะเป็นเหมือนจุดๆเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูจากในวงจรเนี่ย ก็จะเห็นว่าขาของ R ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะอยู่ในจุดเดียวกัน ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเรามาลองต่อดูกันเลยนะครับ ทีนี้ R ตัวที่ 2 เราจะใส่เป็นให้อยู่ในแถวเดียวกันกับขาของ R ตัวที่ 1 และขาของ R ตัวที่ 2 ก็อยู่แถวเดียวกัน กับขาที่ 2 ของ R ตัวที่ 1 นะครับ แบบนี้สังเกตได้ว่า เราจะพยายามให้ มันอยู่ในจุดเดียวกัน ซึ่งก็คือแถวแนวตั้งเดียวกันนั่นเองครับ ทำเช่นเดียวกันกับ R ตัวที่ 3 นะครับ เมื่อเราต่อวงจรขนานเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาใส่ แหล่งจ่ายหรือว่า เสียบตัวฐานเข้าไปนะครับ โดยใช้สายสีแดงเนี่ยเชื่อมที่ขาแรก ก็คือแถวแรกของ R ทั้ง 3 ตัว แล้วก็ใช้สายสีดำ ต่อเข้ากับ แถวอีกแถวหนึ่ง ที่ขาที่2ของ R ทั้ง3ตัวนะครับ ทีนี้วงจรของเราก็สมบูรณ์แล้วครับ ต่อไปเราจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 นะครับ โดยจากในทฤษฎีเนี่ย วงจรของเราเป็นวงจรขนานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวงจรขนานก็จะเป็น I แบ่ง V เท่า ความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R1 R2 R3 เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากัน เราก็จะปรับมิเตอร์ของเราตอนแรกมันอยู่ที่ off ใช่ไหมครับ เราก็จะปรับมาที่ 10 dCV เพื่อวัดค่าเป็น voltage โดยเราจะใช้สายสีแดง สายสีแดงกับสายสีดำนะครับ สายสีแดงจิ้มที่ขาแรกของ R ตัวที่ 1 แล้วก็ใช้สายสีดำจิ้มที่ขาที่2ของ R ตัวที่ 1 ก็คือวัดค่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R R1 นั่นเอง ก็จะอ่านค่าได้เป็น 4.2 โวลต์นะครับ ทีนี้วัด V ที่ตกคร่อม R2 ทำเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนสายสีแดงเนี่ยมาจิ้มที่ขาแรก ของ R ตัวที่ 2 และสายสีดำเนี่ย ไปจิ้มที่ขาที่ 2 ของ R ตัวที่ 2 ทีนี้เราก็ทำการอ่านค่าครับ ได้ 4.2 โวลต์ ทำเหมือนกันครับผมกับ R ตัวที่ 3 ใช้สายสีแดงจิ้มที่ขาแรกของ R ที่ 3 และใช้สายสีดำจิ้มที่ขาที่ 2 ของ R ตัวที่ 3โอเคครับ แล้วก็ทำการอ่านค่า ได้ 4.2 โวลต์เท่ากันครับผม ทีนี้เราก็บันทึกค่าลงไปในตารางครับ ต่อมาเราก็จะมาหาค่า I นะครับ โดยหาได้จาก V ณ จุดนั้น ส่วนด้วย R ณ จุดนั้น ทีนี้เราจะมาหากระแสที่ไหลผ่าน R1 ซึ่งหาได้จาก V ที่ตกคร่อม R1 ซึ่งก็มีค่าเป็น 4.2 โวลต์ หารด้วย R ณ จุดนั้น ซึ่ง R1 ของเราก็เป็นมีค่าเป็น 1K 4.2 หารด้วย 1K 1K ก็คือ 10 ยกกำลัง 3 นั่นเอง 10 ยกกำลัง 3 อยู่ข้างล่าง ตีกลับขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็น 4.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 หรือเท่ากับ 4.2 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ เราก็เขียนได้เลยว่า I ที่ไหลผ่าน R1 เนี่ย มีค่าเท่ากับ 4.2 มิลลิแอมป์ ทีนี้ I ที่ไหลผ่าน R2 ก็หาได้จาก V ที่ตกคร่อม R2 ก็คือ 4.2 โวลต์ หารด้วย R ณ จุดนั้นก็คือ R2 ซึ่งมีค่าเป็น 1K ก็จะได้เป็น 4.2 มิลลิแอมป์เท่ากัน I ที่ไหลผ่าน R3 ก็มาจาก V ที่ตกคร่อม R3 ซึ่งมีค่าเป็น 4.2 หารด้วย R3 ก็คือ 1K ก็จะมีค่าเป็น 4.2 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ ต่อไปเราก็จะมาหาค่า P หรือว่ากำลังไฟฟ้าของ R1 R2 แล้วก็ R3 นะครับ โดยสูตรเดิมคือ P เท่ากับ I คูณด้วย V P ของ R1 ก็มาจาก I คือที่เราหากันเมื่อกี้คือ 4.2 มิลลิ คูณกับ V ที่ตกคร่อม R1 ก็คือ 4.2 โวลต์ ทีนี้ก็ของ R1 ใช่ไหมครับ 4.2 มิลลิ คูณกับ 4.2 4.2 คูณกับ 4.2 เนี่ย ก็จะได้เป็น 17.64 ทีนี้เราก็ติดค่ามิลลิไว้นะครับ เราก็จะเขียนได้ว่า P ของ R1 ก็จะได้ค่าเป็น 17.64 มิลลิ หน่วยของ power ก็คือวัตต์ มาหา P ของ R2 กันต่อครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I V ของ R2 เป็น 4.2 โวลต์ คูณกับ เอาใหม่ P คูณกับ I คูณด้วย V I ที่ไหลผ่าน R2 เป็น 4.2 มิลลิ คูณกับ 4.2 โวลต์ ก็มีค่าเป็น 17.64 มิลลิวัตต์ P ของ R3 จากสูตร P เท่ากับ I คูณ V I ที่ไหลผ่าน R3 ก็มีค่าเป็น 4.2 มิลลิแอมป์ คูณกับ 4.2 โวลต์ ก็จะได้เป็น 17.64 มิลลิวัตต์เช่นกันครับ ต่อมาเราก็มาหา I รวมกับ V รวม วงจรของเราเป็นวงจรขนานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวงจรขนาน I แบ่ง V เท่า เราก็รู้แล้วว่า V เท่าก็คือความต่างศักย์รวมของวงจรเนี่ยจะเท่ากับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยว่า V รวมของเราเป็น 4.2 โวลต์นั่นเอง ทีนี้หาค่ากระแสรวมกันบ้างครับ I รวมของเราก็จะหาได้จาก I รวมเท่ากับ I ที่ไหลผ่าน R1 ก็คือ I1 บวกที่ I ที่ไหลผ่าน R2 ซึ่งคือ I2 บวกที่ I ที่ไหลผ่าน R3 ก็คือ I3 I1 ของเรามีค่าเป็น 4.2 มิลลิแอมป์ บวกด้วย I2 มีค่าเป็น 4.2 มิลลิแอมป์ แล้วก็บวกด้วย I3 ซึ่งมีค่าเป็น 4.2 มิลลิแอมป์ บวกกันก็จะได้เป็น 12.6 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ มาต่อกันที่การทดลองที่ 3.2 กันเลยนะครับ โดยการทดลองที่ 3.2 เนี่ยจะใช้อุปกรณ์มัลติมิเตอร์ ตัวต้านทานขนาด 2.2 K โอห์ม ตัวต้านทานขนาด 5K โอห์ม แล้วก็ตัวต้านทานขนาด 10K โอห์มครับ เบรดบอร์ด ถ่านไฟฉาย แล้วก็รางถ่านครับ เดี๋ยวเราจะมาหาค่า R รวมของวงจรกันเลยนะครับ โดยสูตรการหา R รวมของวงจรขนานเนี่ย สูตรของเราก็จะมีอยู่ว่า 1 ส่วน R รวม จะเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 แล้วก็บวก 1 ส่วน R3 1 ส่วน R1 R1 ของเรามีค่าเป็น 2.2 K โอห์ม บวกด้วย 1 ส่วน R2 R2 มีค่าเป็น 5K โอห์ม บวกด้วย 1 ส่วน R3 R3 ของเรามีค่าเป็น 10K โอห์ม ทีนี้เราก็มาบวกกันครับ แต่ทีนี้การบวกเศษส่วนเนี่ย เราจะเป็นให้ส่วนตัวส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องหาส่วนร่วม ซึ่งตัวส่วนร่วมของเราเนี่ยคือ 110K 10K โอเค ทีนี้เราก็ต้องพยายามให้หาตัวที่ตัวส่วนเนี่ยคูณกันแล้วได้ 110K ทีนี้เราก็จะหาเพื่อเอามาคูณตัวบนกับตัวล่าง จะลองดูนะครับ อย่างตัวแรกเป็น 1 ส่วนด้วย 2.2K 2.2K คูณอะไรถึงได้ 110K ครับ ก็คูณด้วย 50 ใช่ไหมครับ เราก็คูณเป็น 50 ทั้งบนตัวเศษ แล้วก็ตัวล่างตัวส่วน แล้วก็บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 5K 5K คูณอะไรได้ 110 ครับ ถ้าเกิด 5 คูณด้วย 20 ก็จะได้เป็น 100 ใช่ไหมครับ มันก็ขาดอีก 10 เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณด้วย 22 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน แล้วก็บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 10K 10K คูณอะไรถึงได้ 110 ครับ ก็ต้องคูณด้วย 11 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ 11 ทั้งเศษแล้วก็ตัวส่วน ทีนี้ตัวข้างบนเป็น 1 ส่วนด้วย 50 เราก็จะได้เป็น 50 บวกด้วยตัวที่ 2 1 คูณด้วย 22 ก็จะเป็น 22 บวกด้วย 1 คูณด้วย 11 ก็เป็นบวกด้วย 11 ทีนี้เราก็จัดให้ตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นตัวข้างบนตัวเศษเนี่ยเราก็สามารถเอามาบวกกันได้เลย 50 บวก 22 แล้วก็บวก 11 ก็จะได้เป็น 83 ส่วนด้วย 110K แต่ทีนี้ในสูตรของเราเนี่ยมันคือ 1 ส่วนด้วย R รวมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา R รวม เราก็ต้องกลับเศษกับส่วน R รวมของเรา ก็จะมีค่าเท่ากับ 110K หารด้วย 83 110 หาร 83 ก็จะได้เป็น 1.33 K หน่วยของตัวต้านทานก็มีค่าก็มีหน่วยเป็นโอห์ม ทีนี้เราก็จะได้ค่าของตัวต้านทานรวมแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูตารางกันนะครับ โดยเราจะหา V ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 ทีนี้วงจรของเราเป็นวงจรขนานใช่ไหมครับ วงจรขนานเนี่ยเราก็จำว่าเป็น I แบ่ง V เท่า แล้วก็โน้ตไว้ข้างบนว่าเป็น I แบ่ง V เท่า คือความต่างศักย์รวมของวงจรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้เลยว่า V ที่ตกคร่อม R1 ก็จะมีค่าเป็น 3 โวลต์จากแหล่งจ่ายของเรา V ที่ตกคร่อม R2 กับ R3 ก็เช่นกัน ก็มีค่าเป็น 3 โวลต์ แล้วก็ 3 โวลต์ ต่อมาเราจะมาหาค่า I ที่ไหลผ่าน R1 R2 แล้วก็ R3 โดยหาได้จาก V ณ จุดนั้น ซึ่ง V ที่ตกคร่อม R1 ก็มีค่าเป็น 3 โวลต์ หารด้วย R ณ จุดนั้นก็คือ R1 R1 ของเรามีค่าเป็น 2.2K ก็เป็น 3 หารด้วย 2.2K นั่นเอง ตัว K อยู่ข้างล่าง ตีกลับมาข้างบนก็มีหน่วยเป็นมิลลิ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าเป็น 1.36 มิลลิแอม I ที่ไหลผ่าน R2 ก็เป็น V ที่ตกคร่อม R2 ก็มีค่าเป็น 3 โวลต์ หารด้วย R2 R2 เรามีค่าเป็น 5K โอห์ม ก็เป็น 3 หารด้วย 5K โอห์ม ตัว K เนี่ยอยู่ข้างล่าง ตีกลับขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็นหน่วยมิลลิใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น 0.6 มิลลิแอม I ที่ไหลผ่าน R3 มั่ง ก็เป็น V ณจุดนั้นคือ 3 โวลต์ หารด้วย R ของ R3 R3 มีค่าเป็น 10K เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3 หารด้วย 10K ตัว K อยู่ข้างล่าง ตีกลับมาข้างบนก็จะเป็นหน่วยเป็นมิลลิ ก็จะได้เป็น 0.3 มิลลิแอมป์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ โดยเราจะทำการต่อตัวต้านทานขนาด 2.2 K โอห์ม 5K โอห์ม แล้วก็ 10K โอห์ม ให้เป็นวงจรแบบขนาน โดยเราจะเสียบ R ตัวแรกลงไปในเบสบอร์ดนะครับ ทีนี้ตัวต่อไป ถ้าเราสังเกตจากในรูปวงจรเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าขาของ R ทั้ง 3 ตัว ขาแรกของ R ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกัน ซึ่งก็คือเป็นโหนดเดียวกัน หรือว่าเป็นจุดเชื่อมเดียวกันนั่นเองครับเมื่อเราต่อตัวต้านทานให้เป็นวงจรขนานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ถ่านมาเป็นแหล่งจ่ายให้กับวงจรของเรานะครับ โดยเหมือนเดิมเลยครับ คือใช้สายสีแดง เอามาเสียบเข้ากับขาแรกของ R ทั้ง 3 ตัว ในแถวแนวตั้งเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้สายสีดำเสียบเข้ากับขาสุดท้ายของ R ทั้ง 3 ตัว เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะได้วงจรขนานที่สมบูรณ์ จากนั้นเราจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดค่าความต่างศักย์ของ R ทั้ง 3 ตัวกันนะครับ โดยเราจะปรับค่าของมัลติมิเตอร์ไปที่ 10 dCV จากนั้นเราจะใช้สายสีแดงจิ้มไปที่ขาแรกของ R ตัวที่ 1 ซึ่งก็เริ่มจาก 2.2 K โอห์มนะครับ แล้วก็ใช้สายสีดำจิ้มไปที่ขาที่ 2 ของ R ตัวที่ 1 แล้วก็ทำการอ่านค่าครับผมจะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ครับ ตัวต่อมาจิ้มขาแรกของ R ตัวที่ 2 แล้วก็ใช้สายสีดำจิ้มที่ขาที่ 2 R ตัวที่ 2 ก็จะได้ค่าประมาณ 4 โวลต์ครับ แล้วก็ใช้สายสีแดงจิ้มที่ขาแรกของ R ตัวที่ 3 สายสีดำจิ้มที่ขาที่2ของ R ตัวที่ 3 ก็จะได้ค่าประมาณ 4 โวลต์ครับ ทีนี้เราก็ทำการบันทึกค่าลงไปในตารางครับ ต่อมาเมื่อเราทำการวัดค่า V ที่ตกคร่อม R1 R2 R3 เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาหาค่า I ที่ไหลผ่าน R1 R2 แล้วก็ R3 กันครับ จากสูตรที่ว่า I เท่ากับ V ณจุดนั้นหารด้วย R ณจุดนั้น I ที่ไหลผ่าน R1 ก็จะเท่ากับ V ที่ตกคร่อม R1 ก็คือ 4 โวลต์ หารด้วย R1 R1 ของเรามีค่าเป็น 2.2K I ของ R1 ก็จะเท่ากับ 4 หารด้วย 2.2 K ของเรามีค่า 10 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ ตีกลับขึ้นมาข้างบนก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิ เพราะฉะนั้น I ที่ไหลผ่าน R1 ก็จะมีค่าเป็น 1.81 มิลลิแอมป์ของ R2 I ที่ไหลผ่าน R2 ก็จะมีค่าเป็น V ที่ตกคร่อม R2 ซึ่งมีค่าเป็น 4 โวลต์ หารด้วย R2 R2 มีค่าเป็น 5K ก็จะได้เป็น 0.8 มิลลิแอมป์และตัวสุดท้าย R3 ก็จะได้เป็น V ณจุดนั้นที่ตกคร่อม R3 ก็มีค่าเป็น 4 โวลต์ หารด้วยค่าของ R3 ซึ่งมีค่าเป็น 10K ก็จะได้เป็น 0.4 มิลลิแอมป์ครับผม ทีนี้เราก็ใส่ไปในค่าว่า I ของ R1 ก็เป็น 1.81 มิลลิแอมป์ I ของ R2 ก็เป็น 0.8 มิลลิแอมป์ I ของ R3 ก็เป็น 0.4 มิลลิแอมป์ต่อมาแล้วก็จะมาหาค่า P หรือว่ากำลังไฟฟ้าที่ตกคร่อม R1 กันนะครับ โดยหาได้จาก P เท่ากับ I คูณด้วย V ของ R1 ก็จะได้ว่า I ที่ไหลผ่าน R1 ก็จะมีค่าเป็น 1.81 มิลลิ คูณกับ V ที่ตกคร่อม R1 ซึ่งก็คือ 4 โวลต์ ก็จะมีค่าเป็น 7.24 มิลลิ มิลลิหน่วยของ power ก็เป็นวัตต์ใช่ไหมครับ แล้วเขียนลงไปว่าเป็น 7.24 มิลลิวัตต์ P ที่ตกคร่อม R2 บ้าง ก็จะเป็น I ที่ไหลผ่าน R2 ก็มีค่าเป็น 0.8 มิลลิ คูณกับ V ที่ตกคร่อม R2 ก็มีค่าเป็น 4 โวลต์ แล้วก็ทำการคูณเลข ก็จะได้เป็น 3.2 มิลลิวัตต์ แล้วก็ใส่ค่าไปในตาราง ของ R3 ก็เช่นกัน I ที่ไหลผ่าน R3 ก็มีค่าเป็น 0.4 มิลลิแอมป์ คูณกับ V ที่ตกคร่อม R3 ซึ่งก็คือ 4 โวลต์ คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น 1.6 มิลลิวัตต์ เราก็จะเหลือหาค่า I รวมกับ V รวมของวงจร เราจำว่าวงจรขนานของเราก็คือ I แบ่ง V เท่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น V รวมของวงจรก็จะมีค่าเท่ากับ V ที่ตกคร่อม R1 R2 แล้วก็ R3 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนค่า V รวมของเราว่า V รวมของเรามีค่าเท่ากับ 4 โวลต์นั่นเอง มาหา I รวมของวงจรกันบ้าง I รวมของวงจรเนี่ยก็จะมาจาก I รวมเท่ากับ I 1บวกด้วย I 2แล้วก็บวกด้วย I 3ซึ่ง I 1ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R1 I 2ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R2 และ I 3ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน R3 I 1ของเรามีค่าเท่ากับ 1.81 มิลลิแอมป์ I 2เรามีค่าเท่ากับ 0.8 มิลลิแอมป์ บวกกับ I 3ซึ่งมีค่าเป็น 0.4 มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้นคำตอบ I รวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 3.01 มิลลิแอมป์นั่นเองครับ